ขายคอหมูย่าง ริมถนน รถแล่นผ่าน มานะ ขายคอหมูย่าง ย่างนำบ่ทัน ทั้งผัวทั้งเมีย แล้วก็มีแจ่วปลาแดกให้แบบนี้ เนี่ย จับหยิบแต่จานไผจานมัน ไม้ละ 5 บาท ย่างยังบ่ทัน อันนี้มีคนจองยังนี่ ฮะ ไม่มีจองเอาเด้อ
เอาเลย เอาเลย
นี่จองเอา
20 ครับ
นี่ 15 บาทนะ มีอย่างมานั่งสิ มีจานเนี่ยเขา แล้วก็กล่องโฟมแล้วก็กล่องข้าว นะ นั่งกินบัดนี้ นี่มานั่งกิน แต่มีบ่อนนั่งกิน ยืนกินก็ได้เนี่ย แต่ก็ได้ถังไม้เสียบ ไม้เสียบมาแล้ว เนี่ย ไม้เสียบไปจังซี่ แล้วเอาขึ้นไปย่างสิ หมักแล้ว แล้วก็มาย่าง บางคนมาเข้าคิวเอานะ หลายครับ เอ้ย พ่อค้าเนี่ย
เราว่าขายแล่นจากนี่ไปว่าศรีนครินทร์มีสิพ่อว่าไว้นะ 5 บาทอะ
โอ้ แต่มันขายดีครับ บางคนย่างนำบ่ทันยังวะ ฮอด 9 โมงนี่มันปัดตุดเข้าบ้านแล้วเนาะพ่อค้า
9 โมงนี่บ่ต้องมา บอกเลย ช่อง 3 ก็ต้อง
เออ 9 โมงนี่บ่ต้องมาเนาะ 9 โมงบ่เหลือหยัง